อิสระทางการเงินรูปแบบใหม่กำลังจะเกิดขึ้นที่นี่ KTB netbank The Future of Banking บริการที่ให้ประสบการณ์ทางการเงินรูปแบบใหม่ โดยให้ความสะดวกสบายกับคุณทุกที่ เพราะไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต จะกลายเป็น electronic passbook หรือสมุดคู่ฝากยุคใหม่ พร้อมกับให้ดอกเบี้ยที่สูงกว่า และค่าใช้จ่ายที่ลดน้อยลง จนคุณลืมการทำธุรกรรมทางการเงินที่สาขาไปได้เลย ผลิตภัณฑ์และบริการที่หลากหลายบน KTB netbank บัญชีเงินฝากที่ให้ดอกเบี้ยสูง ได้แก่ เงินฝากออมทรัพย์ Net Savings Net Special Savings และเงินฝากประจำ Net Smart Fix เปิดบัญชีเพิ่มผ่าน KTB netbank โดยไม่ต้องไปสาขา SMS Alert แจ้งเตือนเมื่อมีความเคลื่อนไหวในบัญชี ดูรายละเอียดของบัญชี โอนเงิน จ่ายค่าสินค้าและบริการ การลงทุนในกองทุนรวม การซื้อขายหลักทรัพย์ สมัครขอสินเชื่อ KTB netbank จะให้ประสบการณ์ Virtual Bank อย่างที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน